สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับปลา กะ ป๋อง นะครับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ บ่อแถว บางน้ำเปรี้ยวนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งเป็นบ่อขุดหน้าดินเก่านะครับโดยที่นี่นะครับมีอยู่ด้วยกันเดี๋ยวนะกี่บ่อนะ1 2 3 4บ่อด้วยกันนะครับแล้วก็ บ่อที่นี่เป็นบ่อกึ่งธรรมชาตินะครับ ซึ่งก็จะเสียค่า คันเบ็ดเนี่ยเข้ามาตกเนี่ยครับก็เขาคิดคันละ20 บาทนะครับแล้วก็ปลาที่เราตกได้เนี่ย ได้เท่าไหร่เราก็สามารถเอาออกไปได้หมดเลยนะครับ โดยวันนี้นะครับก็ ผมเข้ามาตกนะโดยมา ตกได้สักพักแล้วนะครับก็ ยังเงียบอยู่นะครับยังไม่มีปลาเข้ากินนะครับโดยวันนี้ตกเอามา3คันด้วยกันนะครับเป็น ตกเป็นตะกร้อหน้าดินนะครับ2คันแล้วก็ตก ทุ่นลอยแบบชิงหลิวคันหนึ่งนะครับ โดยเหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับก็เป็น เหยื่อซื้อมาจากร้านอุปกรณ์ตกปลาเนี่ยครับไม่ได้เป็นเหยื่อสูตรพิเศษอะไรนะ ซึ่งบ่อนี้นะครับเป็นบ่อที่ผมเคยมาตกบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าใกล้บ้านนะครับก็เคยได้ปลา นะครับทุกครั้งที่มาก็ได้นะครับเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาตะเพียนปลานิลนะครับปลาตะโกกปลาหมอตะกับอะไรพวกนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ว่างนะครับเราก็ มาตกดูนะครับซึ่ง จะว่าไปแล้ววันนี้มี รู้สึกกดดันนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อเช้าขอภรรยามาตกปลาภรรยาบอกว่าไปตกได้นะแต่ถ้าไม่ได้ปลานะไม่ต้องเข้าบ้านนะครับก็เลย <laughs> กดดันนิดหน่อยนะครับก็เลย ต้องลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะได้ปลาไหมนะครับก็ ลองมาดูกันนะครับสำหรับ วันนี้นะครับโดยอันนี้เป็นบรรยากาศนะรอบๆบ่อนะครับ บ่อก็ค่อนข้างใหญ่นะ อันนี้เป็นบ่อน่าจะเป็นบ่อแรกนะครับซึ่งถ้าเราถัดไปตรงนู้นนะครับเลย เข้าข้ามไปตรงคันนั้นนะครับนะที่เห็นนะครับขอบๆนั่นนะครับก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับซึ่งก็ใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็เข้าไปอีกลึกๆอีกตรงเข้าไปอีกจะมีอีก2บ่อด้วยกันนะครับ โดยวันนี้ผมเลือกตกมาตกบ่อนี้นะครับเพราะว่าที่ไม่เข้าไปลึกๆเพราะว่า กลัวรถเข้าไปรถมันติดครับเพราะว่าเมื่อคืนวานเนี่ยฝนตกด้วยแล้วดินมันลื่นนะครับกลัวเข้าไป แล้วเกิดฝนตกอีกกลัวออกไม่ได้นะครับเพราะมาคนเดียวด้วยนะครับ คือไม่ใช่อะไรผมเคยมาครั้งหนึ่งนะเคยเอารถลุยเข้าไปนะครับผลปรากฏว่าติดลมนะครับก็ออกลำบากหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยเลือกตกที่บ่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองมาติดตามกันดูนะครับ ตกมาได้ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ได้สักตัวเลยนะ มีตอดบ้างนะครับ มีดึงอยู่ 2-3 เที่ยว แต่ว่าวัดไม่ติดนะ แล้วก็ค่อนข้างเงียบพอสมควรเลย ไม่รู้ว่าจะได้ปลาไหม ถ้าไม่ได้ปลานี่ เข้าบ้านไม่ได้นะ เมียไม่ให้เข้านะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศจะเริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้แล้วนะ มีลม มาแล้วนะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ได้แล้วนะ <laughs> เข้าบ้านได้แล้วครับ <laughs> นั่งรอ3ชั่วโมง ตกปลาไม่กินนะ นี่นะ <laughs> ปลาหมอครับ โอ้ย มันได้อย่างนี้เลยฮะ ในที่สุดผมก็เข้าบ้านได้แล้ว มีปลากลับบ้านแล้วฮะ ถึงแม้ว่า จะเป็นปลาหมอ ตัวเดียวตัวน้อยๆ แต่มันก็คือปลานะ ฮะ มีตอด มีตอด ลากเลย เอาเลย ครับ นั่งกดดันมา 3 ชั่วโมง <laughs> โอ้ ในสุดนะ ช่วยชีวิตนะ ภรรยาเข้าบ้านแล้ววันนี้นะครับ ตกปลาได้แล้ว มีปลากลับไปบ้านแล้วเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เก็บ ถังเอาไว้ก่อนนะ <laughs> เอาเลย เอาเลย มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ปลาอะไรวะ ปลาอะไรเนี่ย โอ้ติดโอ้เกี่ยวท้อง <laughs> ตายแล้ว โอ้ ปลานิลนะ ไซส์น่าจะประมาณ4 ตัวโลได้นะครับ โอ้4 ชั่วโมงกว่าในการรอคอยอันนี้ นะฮะตัวที่2นะนับจากปลาหมอตัวเมื่อกี้นะครับที่ได้เนี่ยปลานิลตัวที่2นะฮะ <coughs> เข้าบ้านได้แล้วครับ <laughs> สะใจ <laughs> โอ้ยลุ้นนะแทบแย่เลยครับ ครับช่วงที่รอ ปลากินนะครับก็เดี๋ยว ถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ รอบๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆบ่อแห่งนี้นะครับ เป็นบ่อกึ่งธรรมชาตินะครับ บรรยากาศดีมากนะข้างๆเนี่ยก็จะเป็น ทุ่งนานะครับทุ่งนา นะ บรรยากาศดีเลย อันนั้นเป็นบ่ออันนั้นตกไม่ได้นะ <laughs> บ่อนี้ตกไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนลูกปืนนะเป็นบ่อเลี้ยงเขานะครับ นะที่ตกได้คือบ่อนี้นะครับ เป็นบรรยากาศ อะไรไม่รู้ครับปลาอะไรไม่รู้ครับตัวใหญ่ครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับ มันกินชิงหลิว ตะเพียนครับตะเพียน Yes เข้าบ้านได้ครับ <laughs> ตะเพียนครับ โอ้ยตัว yes นะ โอ้โหนะครับดูไซส์ น่าจะเกือบโลนะน่าจะโลได้เลยนะ โอ้สะใจแล้ว เกินเลย <laughs> เย้เย้นะ อย่างงี้วีซ่าผ่านตลอดครับ <laughs> สะใจโว้ย <laughs> ครับ ก็ ในที่สุดนะครับก็ได้ปลา ไซส์นะครับถึงแม้ว่าอาจจะตัวไม่ใหญ่หลายโลนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้เป็นการตกปลาที่ลุ้นระทึกนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับ แหม ไซส์สวยนะครับถือเป็นปลาตะเพียนที่ไซส์สวยเลยทีเดียวนะครับ ลองเทียบกับดูรอกนะรอกเบอร์ อะไรเบอร์ 3,000 นะครับ กับ ปลาตะเพียนไซส์นี้ครับปลาตะเพียนธรรมชาติด้วยนะครับ น่าจะแตะโลนึงได้นะครับก็ ผมก็คงอาจจะลาเพื่อนๆนะครับจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้อาจจะมีปลาให้ถ่ายให้เพื่อนๆดูอาจจะไม่เยอะมากนะครับทั้งคลิป เพื่อนๆเห็นแค่3ตัวเองนะครับ ก็เป็นการรอคอยที่คุ้มค่านะครับถึงแม้ว่าจะตัวไม่ใหญ่ก็ตามนะครับซึ่งแน่ๆนะครับวันนี้ ผมมีผลงาน <laughs> กลับบ้านไปให้ภรรยาทำกับข้าวแล้วนะวันนี้ไม่โดนดุนะครับไม่ต้องนอนนอกบ้านนะเข้าบ้านได้นะครับก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปของปลา กะ ป๋องนะครับก็ พบกันในคลิปหน้านะครับในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับ ครับ ในขณะที่กำลังจะเก็บอุปกรณ์นะ ปลาเข้ามากินอีกคันหนึ่งนะครับ น่าจะตัวอันนี้ไม่น่าจะใหญ่นะ แหม นะเป็นปลานิลนะครับ มานะฮะ ปลาอีกตัวหนึ่งนะครับปลานิล นะครับพอดีกำลังจะเก็บของนะมันลากพอดีนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับปลา กะ ป๋องนะครับสวัสดีครับ